สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูต่ายนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเย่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 นะคะ หลายคนชอบจังเลยเรื่องนี้นะคะ พระอภัยมณีเป่าปี่นะคะ วันนี้เราจะพูดกันในตอนที่พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราจะมาดูกัน อันนี้รูปภาพที่ครูหามานะคะ คนนี้น่าจะเป็นสุนทรภู่นะนั่งแต่งอยู่นะคะ คนนี้เป่าปี่น่าจะเป็นพระอภัยมณี คนนี้น่าจะเป็นใครคะ นาง ผีเสื้อสมุทรนะคะ แล้วก็นางเงือก แล้วก็ลูกชายของ นางเงือกนั่นเอง ก็คือใครนะ สินสมุทรนั่นเองนะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันในสไลด์ต่อไปไปเลย บทนำเรื่องนะคะ พระอภัยมณีนะคะ เป็นนิทานคำกลอนค่ะ ผู้แต่งก็คือสุนทรภู่นั่นเองนะคะ แต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่2ค่ะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง ร.2 ของเรานะคะ โดยมีจุดประสงค์นะคะ เพื่อที่จะขายนะคะ นิทานคำกลอนเรื่องนี้ค่ะ เพื่อเลี้ยงชีพของตนเองนะคะ แต่แต่งเพียงไม่กี่ตอนค่ะ ก็หยุดแต่งไปแล้วน่าเสียดายมากเลยนะคะ แล้วก็มาแต่งต่อค่ะ ในสมัยรัชกาลที่3นะคะ แสดงว่าแต่งในสมัยร.2นะคะ แล้วก็หยุดไป แล้วก็มาแต่งต่อในสมัยรัชกาลที่3ค่ะ ตามรับสั่งของพระองค์เจ้าลัคนานุคุณนะคะ แล้วก็กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนั่นเองนะคะ โดยแต่งจบตอนที่ 49 โอ้ยาวมากเลยนะคะ คือตอนพระอภัยมณีออกบวช มีใครเคยรู้ไหมคะว่าพระอภัยมณีก็ออกบวชนะคะ ส่วนตอนต่อไปจากนี้นะคะ เป็นผู้อื่นมาแต่งต่อไม่ใช่สุนทรภู่ของเราค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าลักษณะการแต่งของ วรรณคดีเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะ พระอภัยมณีนะคะ แต่งเป็นกลอนสุภาพนะคะ หรือว่ากลอนแปดนั่นเองนะคะ ลักษณะเด่นของวรรณคดีเรื่องนี้ก็คือใช้สัมผัสทุกวรรคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสสระหรือว่าสัมผัสพยัญชนะนะคะ ใช้ทุกวรรคเลยทีเดียวนะคะ สุนทรภู่เนี่ยเก่งในด้านนี้จริงๆนะคะกลอนเนี่ยว่าแต่งยากแล้ว แต่งให้เป็นเนื้อหาว่ายากกว่า แต่งให้เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกยากที่สุด แถมสนุกด้วยยังไพเราะด้วย เพราะว่ามีสัมผัสทุกวรรคเนี่ย ถือว่าเป็นสุดๆของกวีจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลักษณะการแต่งที่มีสัมผัสทุกวรรคเนี่ย ใช้วรรณศิลป์ทุกวรรคเลยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ด้วยหนอนาฏชาติเชื้อผีเสื้อสมุทร เขาบอกว่าคำที่พิมพ์สีฟ้าคือสัมผัสพยัญชนะ นักเรียนดูนะคะ หน่อนอหนู นาฏนอหนู เห็นไหมคะ ชาติชอช้าง เชื้อชอช้าง เสื้อสอเสือนะคะ เสื้อสอเสือ สมุดสอเสือ เห็นไหมคะ มีการใช้สัมผัสพยัญชนะเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็คำที่มีเส้นโยงๆเนี่ยคือสัมผัสสระค่ะ ดูคำว่า นาฏคือสระอา ชาติก็คือสระอา เห็นไหมคะ เชื้อกับเสื้อเห็นไหมคะ สระเอือ เพราะจริงๆ ดำไม่ผุดเลยทั้งวันก็กลั้นได้ ยิ่งถูกน้ำกำลังยิ่งเกรียงไกร เที่ยวเลี้ยวไล่ขี่ปลาในสาชน อันนี้ก็พูดถึงสินสมุทรใช่ไหมคะ ที่เป็นลูกชายของนางผีเสื้อสมุทรนั่นเอง โอ้โห แสดงถึงสัมผัสพยัญชนะ แล้วก็สัมผัสสระชัดเจนมากนะคะ จากกลอนข้างบนนะคะ เขาบอกว่าจะมีความไพเราะนะคะ ทั้งเรื่องของเสียงแล้วก็ความหมายเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ เสียงที่ว่านี้ก็คือทั้งสัมผัสในที่เป็นสัมผัสพยัญชนะค่ะ แล้วก็สัมผัสสระนะคะ เยอะจนแพรวๆในทุกตอนในทุกวรรคเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของความหมายนะคะ จะเห็นได้ทั้งการใช้คำนะคะ ที่มันแสดงถึงความหมายที่มันแสดงถึงเนื้อความอ่านปุ๊บแปลความได้ชัดเจน เห็นจินตภาพชัดเจน นี่คือข้อเด่นของ ผู้แต่งวรรณคดีเรื่องนี้ก็คือสุนทรภู่นั่นเองนะคะ เด่นชัดมากเลยทีเดียว ต่อไปค่ะ เรามาดูที่มาของเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ที่มาของวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดจากจินตนาการของสุนทรภู่ค่ะ ประกอบกับการที่ท่านนะคะเคยได้ยินค่ะ ได้ฟังนะคะ นิยายของต่างชาติมาบ้างนะคะ ทำให้ท่านเนี่ยได้คิดค้นตัวละครหลายตัวที่ทำให้มีสีสันที่หลากหลายนะคะ ทั้งเป็นคนค่ะ เป็นยักษ์นะคะ เป็นเงือกนะคะ หรือว่าเป็นชีเปลือยนะคะ หลายคนมาก แม้กระทั่งม้านิลมังกรนะคะ ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีความตื่นเต้นค่ะ มีความน่าสนุกสนานครบทุกรสเลยนะคะ นักเรียนดูนะคะว่า ยักษ์นี่คนนี้น่าจะเป็นใคร คนนี้ น่าจะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะ คนนี้คือใครลูก ประหลาดใจยายหนอไม่นุ่งผ้า จะเป็นบ้าไปหรือว่าถือศีล หนวดถึงเครา พูดผิดค่ะ หนวดถึงเข่า เคราถึงนม ผมถึงตีน ฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที คนนี้น่าจะเป็นใครคะ คนนี้น่าจะเป็นชีเปลือยนั่นเอง คนที่จะมาหลอกเอาม้านิลมังกรตัวนี้ไปจากสุสาครนั่นเองค่ะ แล้วคนนี้หลายคนคิดว่าสวยแล้วอยากเป็นมากๆเลยก็คือนางเงือกนะคะ แล้วก็พระเอกของเรื่องค่ะ พระอภัยมณีนะคะ เรามาดูประวัติผู้แต่งกันบ้างดีกว่าค่ะ ผู้แต่งนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีเรื่องนี้นะคะ ก็คือสุนทรภู่ของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าพระสุนทรโวหารนะคะ เป็นกวีคนสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนะคะ หลายโรงเรียนก็จะจัดวันสุนทรภู่ในวันนี้นะคะ บิดาของสุนทรภู่เนี่ยเป็นชาวบ้านกล่ำ อำเภอเมืองแกลง จังหวัดระยองนะคะ ส่วนมารดาเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นข้าหลวงอยู่ที่กรุงเทพของเราเนี่ยแหละค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อมูลต่อไปกัน เมื่อบิดามารดาของสุนทรภู่เนี่ยนะคะเลิกกันนะคะ ตั้งแต่สุนทรภู่เนี่ยเกิดเลยนะคะ บิดาของสุนทรภู่ก็ออกบวชนะคะที่วัดป่านะคะที่จังหวัดระยองค่ะ ส่วนมารดานะคะก็กลับเข้ามาอยู่ในวังที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ได้ถวายตัวนะคะเป็นแม่นมของ พระธิดาของสมเด็จในกรมในสมัยนั้นนะคะ สุนทรภู่ก็ได้ถวายตัวเองนะคะเป็นมหาดเล็กในวังเพราะว่าติดตามแม่มานะคะ แล้วก็ได้อยู่อาศัยกับแม่นะคะ แต่สุนทรภู่เนี่ยมีนิสัยรักในการแต่งกลอนค่ะมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เมื่อถึงในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่2นะคะ สุนทรภู่ก็ได้เริ่มรับราชการนะคะ เป็นกรมอารักษ์ในสมัยนั้นทำงานเกี่ยวกับอักษรในสมัยนั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นที่โปรดปรานของร.2 มากด้วยนะคะ จนได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนสุนทรโวหารค่ะ เป็นกวีที่ใกล้ชิดเลยนะคะ ถวายงานใกล้ชิดรัชกาลที่2มาก แต่ด้วยนิสัยที่ชอบดื่มสุราค่ะ ก็เลยอาละวาดทำร้ายคนไปทั่วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทำร้ายนะคะ จนในที่สุดทำให้ติดคุกค่ะ แต่ก็ ติดคุกอยู่ไม่นานนะคะ ก็พ้นโทษเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถทางด้านการแต่งกลอนค่ะ ทำให้พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ยกโทษให้นะคะ ต่อมาค่ะ ในสมัยรัชกาลที่3นะคะ ก็คือสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สุนทรภู่นะคะ ถูกกล่าวหาเรื่องเสพสุราดื่มเหล้าอีกแล้วนะคะ ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุนทรภู่เคยแต่งไว้นะคะ จึงถูกนะคะถอดออกจากตำแหน่งนะคะ ขุนสุนทรโวหารค่ะ แล้วก็ต้องตกระกำลำบากเลยทีเดียวนะคะ จนนะคะ เมื่อท้ายรัชกาลที่3นะคะ เข้าสู่รัชกาลที่4นะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ สุนทรภู่จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหารนะคะ ตำแหน่งเจ้ากรมอารักษ์ฝ่าย พระบวรราชวังนะคะ แล้วก็รับราชการต่อมาได้เพียงแค่4ปีก็ถึงแก่มรณกรรมนะคะ ก็ตายนั่นเอง รวมอายุสุนทรภู่ได้ 70 ปีค่ะ ถ้าเราดูคร่าวๆนะคะ จะเห็นว่าสุนทรภู่เนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องของการแต่งกลอนค่ะ มีฝีมือ แต่เสียอย่างเดียวคือชอบดื่มสุรา ก็เลยทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย ประสบอุปสรรคค่อนข้างมาก ทางที่ดีนักเรียนก็หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยง อย่าดื่มเลยนะคะ สุราไม่ดีค่ะ ต่อมานะคะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่า ยูเนสโกค่ะ ได้ประกาศยกย่องนะคะ สุนทรภู่นะคะ ให้เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมระดับโลกเลยนะคะ ในวาระที่ ครบรอบ 200 ปีเกิดของสุนทรภู่นะคะ จึงทำให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีนะคะ เป็นวันสุนทรภู่สืบมาค่ะ ตอนนี้เราก็รู้ประวัติคร่าวๆของสุนทรภู่แล้วเนาะ ใช้ชีวิตของท่านนะคะ มาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีอบายมุขต่างๆได้ก็หลีกเลี่ยงซะนะคะ ต่อมาเราจะมาดูเนื้อเรื่องย่อของวรรณคดีเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า กระซิบให้ว่าสนุกมากๆเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยนะคะ ท้าวสุทัศน์คนนี้นะคะ เป็นกษัตริย์ของเมืองรัตนาค่ะ มีลูกชายนะคะ 2 คนค่ะ ชื่อว่าพระอภัยมณีและศรีสุวรรณนะคะ เขามีนามว่าพระอภัยมณีและศรีสุวรรณนะคะ ทั้งสองนะคะ ออกจากบ้านเมืองไปเรียนวิชาค่ะ วิชาที่ทั้งสองได้เรียนนะคะ พระอภัยเนี่ยเรียนเป่าปี่ ส่วนศรีสุวรรณก็เรียนกระบี่กระบองนะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วก็เลยกลับมาที่บ้านเมืองของตัวเองค่ะ แต่พ่อของทั้งสองเนี่ยก็กริ้วโกรธมากเลยที่ลูกชายทั้งสองเนี่ยเรียนวิชาที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นกษัตริย์เลยนะคะ จึงไล่ พระอภัยกับศรีสุวรรณเนี่ยนะคะ ออกจากเมืองไปเลยนะคะ โกรธมาก พระอภัยมณีนะคะ แล้วก็ศรีสุวรรณนะคะ ออกจากเมืองนะคะ เดินทางมาพบกับพราหมณ์ค่ะ พราหมณ์คนนี้ชื่อโมราสานนท์แล้วก็วิเชียรนะคะ เมื่อมาพบเสร็จเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกันว่านายรู้วิชาอะไรมาบ้าง นายเก่งอะไรมาบ้างนะคะ พระอภัยมณีก็เลยบอกว่าอ๋อฉันเรียนเป่าปี่มานะคะ ก็เลยแสดงความสามารถเกี่ยวกับการเป่าปี่เนี่ยให้กับพราหมณ์ทั้ง3คนฟังนะคะ พอพราหมณ์ทั้ง3คนฟังเนี่ยก็เกิดอาการเคลิบเคลิ้มค่ะ หลับไปนะคะ ต่อมานางผีเสื้อสมุทรตัวเอกของเรื่องอีกหนึ่งคนเนี่ยได้ยินเสียงปี่ของพระอภัยมณีนะคะ ก็เลยผ่านมาดูค่ะ แล้วก็ได้เห็นนะคะ รูปโฉมอันงดงามของพระอภัยมณีก็เกิดการรักใคร่ค่ะ จึงได้จับนะคะ จับตัวพระอภัยมณีเนี่ยไปอยู่ในถ้ำนะคะ กับตนเองนะคะ โดยแปลงกายเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากๆนะคะ อยู่กับพระอภัยมณีจนมีลูกชายนะคะ เดี๋ยวครูมีรูปให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งลูกชายของนางเนี่ยชื่อว่าสินสมุทรนะคะ ต่อมาค่ะ พระอภัยมณีกับสินสมุทรนะคะ ก็ได้หนีนางผีเสื้อสมุทรไปค่ะ โดยการช่วยเหลือของนางเงือกนั่นเอง นางเงือกมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปอาศัยอยู่กับพระโยคีหรือว่าฤาษีนะคะ ที่เกาะแก้วพิสดารนะคะ โดยที่พระอภัยมณีมีลูกกับนางเงือกชื่อสุดสาครนะคะ ในตอนนี้แสดงเห็นว่าพระอภัยมณีมีลูก2คนแล้วนะคะ แล้วก็มีเมีย2คนแล้วได้แก่ นางเงือกแล้วก็นางผีเสื้อสมุทรนะคะ แล้วก็ลูกชายก็คือสุดสาครแล้วก็สินสมุทรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนแผนผังให้ดูง่ายๆนะคะ มาดูกัน พระอภัย นะคะ มีภรรยาสองคนคือนางผีเสื้อสมุทร แล้วก็นางเงือกนะคะ นางเงือก ใช่ไหมคะ และนางผีเสื้อสมุทรก็มีลูกชื่อสินสมุทร นางเงือกมีลูกชื่อสุดสาคร สุดสาครเขียนไงลูก สุดเขียนงี้นะคะ สาคร สินสมุทรแล้วก็สุดสาครค่ะ ต่อมานะคะ นางสุวรรณมาลีเดินทางมากับพระราชบิดา ตัวละครต่อมามาแล้วนะคะ นางสุวรรณมาลีเนี่ยเดินทางมากับพระราชบิดา ก็คือพ่อนั่นเอง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองผลึกค่ะ มาถึงเกาะแก้วพิสดารที่ตอนนี้พระอภัยมณีอยู่ใช่ไหม พระอภัยมณีกับสินสมุทรขอโดยสารเรือกลับไปด้วยนะคะ โดยที่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยตามมาทำลายเรือจนเรือเกิดอาการอับปางค่ะ พระอภัยมณีก็เลยหนีขึ้นไป เกาะนะคะแห่งหนึ่ง โดยที่เข้าไปเสร็จก็ไปเป่าปีค่ะ จนนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยขาดใจตาย เพราะว่าปีของพระอภัยมณีเนี่ยมีเวทมนต์คาถานะคะ ส่วนสินสมุทรนะคะ พานางสุวรรณมาลีค่ะว่ายน้ำนะคะ ขึ้นมาที่เกาะอีกแห่งหนึ่งค่ะ ภายหลังเนี่ยได้อาศัยเรือของโจรสุรังนะคะ แล้วก็ฆ่าโจรสุรังเนี่ยตายนะคะ เพราะว่าโจรสุรังคนนี้จะมาลวนลามนางสุวรรณมาลีค่ะ ทั้งสองคนนะคะมาถึงเมืองรมจักรค่ะ ได้พบกับศรีสุวรรณซึ่งเป็นน้องชายของพระอภัยมณีนะคะ พบกับศรีสุวรรณนะคะ ซึ่งมีนางเกศราธิดาท้าวรมจักรเป็นมเหสีอยู่นะคะ มีธิดาชื่ออรุณรัศมีนะคะ เมื่อสินสมุทรรู้ว่าเป็นอาทั้งสองจึงพากันตามหาพระอภัยมณีนั่นเอง ทันไหมคะลูก ทันเนาะ เดี๋ยวจะไปหน้าต่อไปนะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าครูจะมีรูปภาพมาให้ดู อันนี้เป็นรูปที่นางพันธุรัตน์นะคะ คนนี้แปลงกายมาเป็นหญิงสาวอยู่ในถ้ำกับพระอภัยนะคะ จนได้เสียเป็นเมียผัวกัน แล้วก็มีลูกชายขึ้นมา1คนนั่นเอง ต่อมาค่ะ อุสเรนนะคะ ตัวละครต่อไป อุสเรนเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าเมืองลังกานะคะ ออกตามหานางสุวรรณมาลีซึ่งเป็นคู่หมั้นค่ะนะคะ ผ่านเกาะที่พระอภัยมณีอยู่นะคะ อุสเรนจึงให้พระอภัยมณีเนี่ยโดยสารเรือมานะคะ จนพบเรือของสินสมุทรค่ะ อุสเรนเนี่ยรบกับสินสมุทรนะคะ จนสินสมุทรเนี่ยชนะนะคะ อุสเรนก็เลยหนีกลับเมืองลังกาไปเลยหนีไปเลยนะคะ พระอภัยมณีเนี่ยก็ได้ครองเมืองผลึกนะคะ นางสุวรรณมาลีเนี่ยอภิเษกกับพระอภัยมณี ดู keyword ตรงนี้ แสดงให้เห็นว่าพระอภัยมณีตอนนี้นะคะมีภรรยาถึง3คนแล้วไม่ว่าจะเป็นนางผีเสื้อสมุทรนางเงือกแล้วก็นางสุวรรณมาลีนั่นเองนะคะ เมื่อทั้งสองแต่งงานกันนะคะด้วยความช่วยเหลือของนางวาลีค่ะทั้งสองก็มีลูกฝาแฝดด้วยกันนะคะชื่อว่าสร้อยสุวรรณแล้วก็จันสุดาค่ะ ศรีสุวรรณนะคะอรุณรัศมีและสินสมุทรกลับไปเฝ้าท้าวสุทัศน์ที่กรุงรัตนานั่นเอง ต่อมานะคะสุดสาครค่ะพูดถึงสุดสาครกันบ้างนะคะลูกชายของแม่เงือกนะคะ กับพระอภัยมณีค่ะก็ได้อยู่เกาะใช่ไหมก็ร่ำเรียนวิชาโยคีกับพระเจ้าตาค่ะแล้วออกหาพระบิดานะคะโดยมีม้าหนึ่งตัวก็คือม้านิลมังกรนะคะแล้วก็ไม้เท้ากายสิทธิ์ที่พระเจ้าตาให้ไว้นะคะระหว่างทางก็ถูกชีเปลือยเนี่ยผลักตกเหวนะคะเพราะว่าจะแย่งชิงของวิเศษดังกล่าวนะคะแต่โยคีมาช่วยไว้นะคะ แล้วก็แย่งชิงของกลับมาได้นะคะสุดสาครได้เป็นพระราชโอรสบุตรธรรมของเจ้าเมืองกาลเวกค่ะแล้วก็ เจ้าเมืองคนนี้นะคะมีลูกชายนะคะชื่อ หัสชัยแล้วก็ธิดาชื่อสาวคนค่ะ กลับมาที่อุสเรนที่หนีกลับเมืองไปใช่ไหมคะก็เกิดความแค้นค่ะที่รบกับสินสมุทรนะคะแล้วก็แพ้ใช่ไหม เกิดความแค้นมากนะคะนางวาลีเยาะเย้ยค่ะจนอุสเรนเนี่ยอกแตกตายไปเลยนะคะโดนเยาะเย้ยว่าแพ้แพ้แพ้ไม่เก่งอกแตกตายไปโกรธมากนะคะจนกลายไปเป็นปีศาจอุสเรนค่ะสุนทรภู่เก่งมากนะคะแต่งถึงปีศาจแล้วนะคะ และปีศาจอุสเรนนี้นะคะก็ได้ไปเข้าสิงคนที่เยาะเย้ยก็คือนางวาลีนั่นเองนะคะเข้าสิงนางวาลีนะคะจนทำให้นางวาลีเนี่ยตายตามไปด้วยนะคะพระอภัยมณีค่ะนะคะได้ส่งศพอุสเรนกลับไปที่เมืองลังกานะคะจนเจ้าลังกาเสียพระทัยมากนะคะที่ลูกชายตายนะคะทำให้สิ้นพระชนม์ตามไปด้วยนะคะนางละเวงผู้เป็นธิดาเนี่ยจึงได้ครองเมืองต่อจากพระบิดานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะต่อมา นะคะ นางละเวงเนี่ยขอให้กษัตริย์เนี่ยไปช่วยรบกับเมืองผลึกหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะนางละเวงขอให้กษัตริย์ไปช่วยรบกับเมืองผลึกนะคะ หากใครสำเร็จรบชนะเนี่ยจะแต่งงานด้วยเพราะนางละเวงสวยค่ะหน้าตาเหมือนฝรั่งเหมือนลูกครึ่งเลยนะคะ ศรีสุวรรณแล้วก็สินสมุทรเนี่ยมาช่วยพระอภัยมณีทำสงครามค่ะพระอภัยมณีเห็นรูปของนางละเวง ซึ่งครูบอกแล้วว่าสวยใช่ไหมแล้วก็ ในรูปก็มีปีศาจเนี่ยนะคะมาเข้าสิงอีก จึงทำให้พระอภัยมณีเนี่ยหลงรักนะคะ นางละเวงมากๆ รักจนคุ้มคลั่งค่ะ คลั่งไปเลยนะคะ สุดสาครมาช่วยนะคะ ช่วยอะไรช่วยแก้มนต์นะคะทำให้พระอภัยมณีนะหายจากเวทมนต์เหล่านั้นนะคะ พระอภัยมณีแล้วก็พรรคพวกจึงยกทัพไปตีเมืองลังกาค่ะ แต่ถูกเสน่ห์ของ นางละเวงนะคะที่ทำเสน่ห์มาใส่นะคะ นางสุวรรณมาลีเมียของพระอภัยมณีเนี่ยจึงยกทัพมาช่วยนะคะ กลายเป็นสงครามระหว่างพระอภัยมณีแล้วก็นางสุวรรณมาลีเพราะว่าพระอภัยมณีเนี่ยถูกเสน่ห์ของนางละเวงใช่ไหมก็เลยกลายไปอยู่ฝั่งเดียวกับนางละเวงไปเลยนะคะ นางสุวรรณมาลียกทัพมารบก็เลยกลายเป็นรบกับสามีตัวเองไปเลยนะคะ เรื่องนี้ร้อนไปถึงพระโยคีที่อยู่เกาะแก้วพิสดารค่ะ ต้องมาช่วยนะคะมาเทศนะคะ ให้ทั้งสองทัพเนี่ยสงบศึกกันนะคะ แล้วก็ให้พระอภัยมณีเนี่ยกลับมาที่เมืองผลึกค่ะ โอ้ยตีกันมันเลยนะคะ ต่อมานางสาวคนค่ะ ขอโคตรเพชรจากนางละเวงนะคะ กับเมืองการะเวกนะคะ มังคลาค่ะ ชื่อแปลกๆ เพราะยังไม่เคยมีนะคะ ในเรื่องนี้มาก่อน มังคลาโอรสของนางละเวงกับพระอภัยมณี อย่างที่ครูบอกว่าพระอภัยมณีถูกเสน่ห์ใช่ไหม แล้วก็ไปอยู่กับนางละเวงนะคะ จนเกิดบุตรด้วยกัน1คนนะคะ ชื่อว่ามังคลานั่นเอง ตอนนี้พระอภัยมณีมีเมียกี่คนแล้ว ผีเสื้อสมุทรใช่ไหมคะ นางเงือก นางสุวรรณมาลี แล้วก็นางละเวงวัลลานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมังคลานะคะ ได้ไปเป็นกษัตริย์ใช่ไหม แล้วก็ยกทัพไปทวงโคตรเพชรที่สวคนเนี่ยเอาไปนะคะ ต่อมาเนี่ยพระอภัยมณีแล้วก็นางละเวงเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องปราบมังคลาค่ะ ภายหลังพระอภัยมณีออกบวชเพราะโกรธนางสุวรรณมาลีแล้วก็นางละเวงตีกันใหญ่เลยนะคะ และท่อนสุดท้ายก็คือ นางทั้งสองก็ขอบวชตามไปด้วยนะคะ นางทั้งสองก็ขอบวชตามไปด้วย นี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆ จะเห็นว่ามันอาจจะข้ามในบางตอนไปนะคะ เพราะว่า เนื้อเรื่องมันค่อนข้างยาวจึงต้องสรุปมาประมาณนี้ แต่เรื่องที่เราจะเรียนกันจริงๆเนี่ยนะคะ ก็คือในตอนที่พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรเท่านั้นนะคะ นักเรียนคะมันจะไม่ยาวได้ไง เพราะมันตั้ง 49 ตอนมันเยอะมากเลย ถ้าเกิดไม่สรุปมาเท่านี้เนี่ย วันนี้ก็คงจะเล่าเรื่องย่อไม่หมดนะลูกนะ ตอนนี้คือตอนที่เราจะเรียนกันนะคะ เนื้อเรื่องย่อค่ะ เขาพูดถึงพระอภัยมณีนะคะ มาอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรที่ครูให้ดูรูปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ว่าแปลงกายเป็นสาวงามอยู่ในถ้ำนะคะ มีลูกหนึ่งคนชื่อสินสมุทรค่ะ ลักษณะเด่นของลูกชายก็คือ ตาแดงเพราะเป็นยักษ์ใช่ไหมคะ มีกำลังดั่งช้างสารก็คือมีกำลังเหมือนยักษ์เลย มีเขี้ยวคล้ายนางผีเสื้อสมุทรเพราะว่าเป็นยักษ์ใช่ไหม แล้วก็เมื่อสินสมุทรนะคะ อายุได้ 8 ปีเนี่ยก็ได้ไปเปิดถ้ำค่ะ เพราะว่าตามนิสัยเด็กใช่ไหมอยากรู้อยากเห็นแล้วก็มีกำลังมาก ก็เลยสามารถยกหินได้นะคะ ก็เลยเปิดหินที่แม่เอามาปิดปากถ้ำเนี่ยนะคะ ออก แล้วก็ไปพับ ไปพบกับเงือกนะคะ แล้วก็จับเงือกเนี่ยมาให้พระอภัยดูนะคะ เงือกก็ได้ร้องขอชีวิตไว้กับพระอภัยนะคะ แล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยจะพาพระอภัยหนีนางยักษ์ไปยังเกาะแก้วพิสดารนะคะ ส่วนนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยระหว่างที่ออกไปหาอาหารเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกระแวงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดอาการฝันร้ายค่ะ ฝันว่าเทวดาที่เกาะเนี่ยนะคะเหาะมาทำลายถ้ำนะคะ ทุบนางเนี่ยเกือบตายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เทวดาก็ได้ควักเอาดวงตาของนางไปนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยนางก็ออกไปหาอาหารทานใช่ไหม พระอภัยมณีก็ได้ช่องทางนะคะ ออกอุบายว่าให้นางเนี่ยไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ รักษาศีล3วัน นะคะ 3วัน ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ระหว่างที่นางไปสะเดาะเคราะห์ไปรักษาศีลเนี่ยนะคะ นางก็ได้พาสินสมุทรเนี่ยหนีไปนะคะ โดยที่ได้รับความช่วยเหลือของ เงือกผัวเมียแล้วก็ลูกสาวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ฝ่ายผีเสื้อสมุทรเมื่อรักษาศีลครบ3วันแล้วเนี่ยก็กลับมาที่ถ้ำค่ะ แต่ไม่พบใครเลยนะคะ ทั้งลูกทั้งสามี สินสมุทรเนี่ย ก็พาพระอภัยหนีไปใช่ไหม ไปกับนางเงือกใช่ไหม แต่นางยักษ์ด้วยกำลังวังชาที่มากมายก็ตามทันค่ะ ตามทันนะคะ พอตามทันเสร็จปุ๊บเนี่ย สินสมุทรก็มาขัดขวางนะคะ นางยักษ์แม่ของตัวเองไว้เพื่อถ่วงเวลาให้พ่อตัวเองหนีไปให้ได้นะคะ นางผีเสื้อสมุทรจึงอ่านพระเวทค่ะ และมองไปไกลเห็นว่าพระอภัยมณีเนี่ยหนีไปแล้วจึงไล่ตามนะคะ แล้วก็จับเงือกที่เป็นพ่อแม่ของนางเงือกมากินเลย โกรธมากจับมากินเลยนะคะ นางเงือกนะคะ จึงเหลือแค่นางเงือกเท่านั้น จึงพาพระอภัยมณีเนี่ยหนีไปจนถึงเกาะแก้วพิสดารค่ะ เมื่อนางเงือกนะคะ พาไปถึงปุ๊บเนี่ย ผีเสื้อสมุทรก็ตามมาทันค่ะ แล้วก็อาละวาดนะคะ พระโยคีจึงเสกทรายค่ะ เข้ามาขวางนะคะ ทางคลื่นนะคะ ทำให้นางผีเสื้อสมุทรกลัวแล้วก็หลบหนีไปนะคะ นี่ก็เป็นท่อนที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาอ่านคำประพันธ์กันว่าในคำประพันธ์เนี่ยเขาแต่งกันไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เนื้อหาคร่าวๆของวรรณคดีเรื่อง พระอภัยมณีนะคะ ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะอ่านเพิ่มเติมเปิดไปได้หน้าที่ 45 นะคะ ถึงหน้าที่ 47 นะคะ จะมีเนื้อหาอยู่ตามที่ครูเอามาสอนเลยนะคะ ท้ายคลิปชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เลื่อนไปดูในช่องของแสดงความคิดเห็นนะคะ ข้อความแรกเลยที่ครูพิมพ์ไปนะคะ จะประกอบไปด้วยรหัสของ ข้อความที่นักเรียนจะกดเข้าไปทำแบบทดสอบแล้วก็รหัสผ่านนะคะ ให้นักเรียนกดตามรหัสนี้เลย แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบกันนะคะ เพื่อเก็บคะแนนท้ายชั่วโมง หากใครไม่เก็บคะแนนท้ายชั่วโมงนี้ ถือว่าไม่ได้เข้าเรียนในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูต่ายลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบกันทุกคนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ